สวัสดีครับ ผมเต ตะวันนะครับ และมือถือเครื่องหลักของผมคือนี่ครับ Samsung Galaxy S25 Ultra ครับ ถ้าอยู่ในวงการอะไรสักวงการหนึ่งวงการแรกของเตคือวงการนี้แหละกว่าคนอื่นอะไรเงี้ย
เออ เอาง่ายๆก็คืออยากจะถือมาแล้วก็ต่าง
มันต่างใช่ใช่
นิสัยเหมือนพี่เลย <laughs> เออ
ใช่ เตจะชอบแบบนี้ถามแบบให้แฟนคลับช่วยโหวตอะแล้วสุดท้ายอะเตจะไม่เอาสีที่ทุกคนโหวตตลอดเลยเพราะว่าเรารู้สึกว่าสีที่คนโหวตคือสีที่
เออ สีแม็ก
mass <laughs> คือแต่ก่อน Samsung จะมี Touch Wiz แบบที่เป็นลาก
อืม
gadget มาดึงดึงอะไรได้อะ
เนี่ยรู้ลึกกว่าพวกเราอีกบางทีอะระวังนะคะเวลาเจอเตก็ ต้องระวังเปลี่ยนมือถือ
สวัสดีครับพี่อุ้มสวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีค่ะมางานเป็นไงบ้าง
ก็เป็นการมางานเขาเรียกว่างานเปิดตัว
ที่
สมาร์ทโฟนหรือเป็นงาน tech อะไรเงี้ยครั้งแรก
เออ
ครั้งแรกเลยที่เป็นงานใหญ่แบบขนาดเนี้ยแบบหมายถึงว่าปกติเตก็จะได้ไปงานเปิดตัวของที่ไทยซึ่งมันก็จะหลังจากที่เปิดตัวที่ต่างประเทศไปแล้วแต่ว่าเพิ่งเคยมางานแบบที่เป็นการเปิดตัวงานใหญ่ครั้งแรกแล้วก็มาอเมริกาครั้งแรกด้วยครับพี่อุ้ม
รู้สึกไงบ้าง อ่า อืมอืมอืม เออ เออเอานี่เป็นบรรยากาศครั้งแรก
ใช่ไม่เคยมาอเมริกาเลยแล้วคืออยากมาตั้งนานแต่ว่ามันแบบ
อ๋อ
เวลาจะทำวีซ่ามันก็จะ
อืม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 
ยากลำบากนิดนึงถูกไหมแต่พอมางานปุ๊บเราก็เลยได้โอกาสทำแล้วก็มาเลย
อืม เออมา Galaxy Unpacked ครั้งนี้ก็คือของตัว
ตื่นเต้นมาก
S25 Ultra
ใช่ครับ
แล้วก็ได้ข่าวว่าตอนนี้เตก็ใช้ตัวนี้อยู่ด้วย
อ่าใช่ครับ
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
ก็หมายถึงว่าสำหรับตัวนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ทั้งอันนี้แล้วก็
ก็โอ้ถ้าในภายนอกแต่ว่ามันแบบเหมือนเตชอบนะเพราะว่าเหมือน Samsung ใช้ดีไซน์
อืม
ที่เป็นคล้ายๆ S24 มาประมาณ2-3 รุ่นแล้วถูกไหมครับหมายถึงว่าคนที่ใช้ทุกรุ่นก็มีความเริ่มเบื่อแล้วแต่พอเปลี่ยนครั้งนี้เตรู้สึกว่าเออมันก็แบบแปลกตาดีแล้วก็มีความแบบ
อืม อืม อ่า ดี อ่า
หนึ่งแต่ว่าจับถือถนัดนอกจากการที่แบบนอกจากเรื่องดีไซน์ทั่วไปนะการแบบเขาเรียกว่า
อ่าฮะ อืม
ergonomics ป่ะครับมันดีขึ้นมันแบบ
อ่าใช่เวลาเราจับนี้ใช่ไหม
มันแคบลงด้วยอ่ะมันเลยทำให้เหมือนจับถนัดขึ้นแล้วก็บางเบาขึ้นอะไรเงี้ย
อืม อ่าหลายคนเนี่ยอาจจะแบบอุ๊ยบางเบาจิกขึ้นจริงเปล่า
จริงๆนะจริงนะรู้สึกได้เพราะเตเทียบกับตัว24
จริงเนาะเออ
Ultra
เออ
ที่เตพกมาอะไรเงี้ยมันรู้สึกได้เลยว่าเบาขึ้นอะไรเงี้ย
อืม อ๋อ ฮะ
ใช่
ทีนี้พี่อยากถามเตคือหลายๆคนเนี่ยเห็นเตทุกคนเนี่ยอาจจะเห็นแบบในมุมของแฟชั่นในมุมของการเป็นแบบนักแสดงศิลปินอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะแต่ว่าหลายคนจะไม่รู้ว่าน้องเตของเราเนี่ย
ครับ ครับ
ค่อนข้างมีความชื่นชอบในเรื่อง gadget
โอ้ยชอบชอบมาก
ไม่ใช่ค่อนข้างอ่ะ พี่ใช้คำว่ามากเลยดีกว่า
ใช่ถ้าอยู่ในวงการอะไรสักวงการหนึ่งวงการแรกของเตคือวงการนี้แหละ
เออ จริงปะเนี่ย
หมายถึงว่าบางคนอาจสมมติเด็กๆก็อาจจะอยู่วงการกีฬาฟุตบอลหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมของเตจะชอบอยู่ในวงการไอทีเนี่ย
อ่า ก็คือเริ่มด้วยไอทีเลย
ใช่เพราะว่าเหมือนเด็กๆอะเตซื้อเนี่ยสารพวกไอทีมือถือแหละเตหมดเงินกับพวกนี้เยอะมากพี่ผมเพราะว่าเด็กๆเราไม่มีเงินไปจะซื้อมือถือมันลองทุกรุ่นหรอกเนอะเราก็ต้องซื้อแบบเนี่ยสาร
เออ เออ เออเออ เออ
ที่มาแบบอ่านรีวิวให้เราอ่านอะไรเงี้ยแล้วก็หรือดูในเว็บอะไรเงี้ย
อืม
แต่ก่อนก็จะมีอะไรนี่ฮะ Stuff
อ
T3
ืม
MX4 อะไร
MX Phone นะเมื่อก่อน MX Phone
อะไรไม่รู้แต่ซื้อทุกยี่ห้อทุกเล่มแล้วก็แบบเป็นตั้งตั้งตั้งแล้วก็เวลาไปร้านมือถือก็จะหยิบโบรชัวร์มาสะสมแบบแบ่ง
ทุกยี่ห้อเลย เออ เออ
category อันนี้เป็นฝาพับนี่เป็นสไลด์ นู่นนี่นั่นแบบคือชอบมากๆ
มากกว่าที่ มากกว่าที่เราคิดเยอะมาก
ใช่ชอบมาก
แล้วคุยกับเต้เรื่องนี้จะสนุกมากทุกคน
ๆครับ
เออเพราะว่ารู้เลยว่าแบบชอบ
ใช่
นอกจากมือถือแล้วอะมี gadget อะไรที่แบบปัจจุบันนี้แบบรู้สึกแบบ geek มันอะ
โอ้กีกีมันเหรอโอ้หูฟังเตก็ชอบมาก
หูฟัง หรือว่า เออ
ใช่หูชอบหูฟังแต่ก่อนจะมีพวกแบบเหมือนมีคอมด้วยแต่เดี๋ยวนี้พอเตทำงานทุกวันเนี้ยคอมเป็นสิ่งที่แทบไม่ได้ใช้เลยแล้วพอเรามีแท็บเล็ตบวกมือถือมันเลยจบละเตเลยเหมือนแบบไม่ค่อยได้เล่นคอมพิวเตอร์เท่าไหร่แล้วอะไรเงี้ยแล้วยิ่งแบบไม่ได้เรียนแล้วก็ทำงานที่ต้องใช้คอมเท่าไหร่อ่ะก็เลยเออคอมเป็นสิ่งหนึ่งที่แต่ก่อนตลาดโน้ตบุ๊กก็จะมีอะไรที่น่าสนใจเหมือนกันแข่งกันมีอะไรฟูจิสึแข่งกันบางๆบางยี่ห้อแข่งกันอะไรอย่างเงี้ยแต่จำได้เลยแบบ
อืม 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 อ่า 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 ใช่มันก็จะมีนู่นนี่นั่นนะ เออแล้วกล้องอ่ะชอบไหม
เออ กล้องนี่ชอบมาก คือกล้องกับมือถือจะเป็นสองอันดับแรกที่ชอบที่สุดนะครับ
แอบ แอบก่อนที่มาคุยกันเห็นเตเพิ่งลง กล้อง
ใช่
ตัวหนึ่งที่เพิ่งซื้อใช่ป่ะ
เตเพิ่งซื้อ Nikon CF มา เป็นแบบของที่ญี่ปุ่นคือเป็นคือ
เออ
คุยกับพี่อุ้มแล้วเตชอบมากอย่างหนึ่งคือเหมือนว่าเราจะเข้าใจว่าส่วนคนที่เล่นอะไรเงี้ยเยอะอะ
เออ เออ
บางทีอะอะไรนิดนิดหน่อยที่มันสร้างความแตกต่างได้อะเราจะแบบเป็นบ้ามากเราจะเสียเงินซื้ออะทั้งที่
คือหลายคนอ่ะจะเห็นว่าแบบหน่อยหนึ่งให้ซื้อทำไม
ใช่ ใช่
เราจะบอกว่าไม่เห็นมันหน่อยเลยตั้งเยอะใช่ป่ะ
ใช่คือเหมือนแบบสมมติแบบNikon CF ที่ไทยเขาขายสีดำใช่ไหม
<laughs> อืม
พอมาญี่ปุ่นมันมีสีพิเศษเงี้ยเรารู้สึกว่าเราต้องมีอันนี้แล้วแบบเตก็แบบเหมือนซื้อเลยแล้วเดี๋ยวตัดสินใจค่อยไปขายสีดำที่กรุงเทพเอาอะไรเงี้ย
เออ เออ เป็นการตัดสินใจที่ดีเพราะว่าของมันต้องมี
ใช่เพราะ ใช่ <laughs> อย่างมือถือเงี้ยบางทีเราแบบ
อืม
ใช้รุ่นเดิมอะแต่เปลี่ยนสีสองสามสีเงี้ยก็มีอะไรเงี้ยมัน
เอออันนี้เป็นความว่าพูดถึงเรื่องสีมาเตเป็นคนชอบ
เป็นเตเป็นคน concern เรื่องหมายถึงว่าชอบมากคือหมายถึงว่า
เออ
แบบเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรให้ความสำคัญกับเรื่องสีมากพี่อุ้ม
เออถ้าสมมติแบบในบรรดาสีสมมติมือถือเนี่ยมีแบบสีธรรมดาสีพิเศษเตจะเลือกสีพิเศษ
อืม ใช่เพราะว่าพอเราเปลี่ยนมือถือบ่อยมากใช่ไหมเหมือนแบบเหมือนช่วงที่แบบเหมือนปีแบบปีหนึ่งแบบ
เออ
ไปเปลี่ยนบ่อยมากใช้เป็น10 เครื่องอะไรเงี้ยเหมือนแบบ
เออ เฮ้ยจริงเหรอ
ใช่คือเหมือนเปลี่ยนเอาไป turn ไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยแล้วพอเราพอเปลี่ยนบ่อยปุ๊บอะมันก็จะมีความเหมือนแบบเราจะไม่อยากใช้อะไรที่สี
อ่า
safe ๆหรือคนคือเราอยากจะใช้อะไรที่เป็นเอกลักษณ์ของรุ่นนั้นที่มันไม่มีที่มันพิเศษกว่าคนอื่นอะไรเงี้ย
อ่า เอาง่ายๆก็คืออยากจะถือมาแล้วก็ต่าง
มันต่างใช่ใช่
นิสัยเหมือนพี่เลย
ใช่ <laughs> แล้วเตดูพี่อุ้มเตเลยรู้เลยว่าพี่อุ้มชอบสีน้ำเงินเพราะเตจำได้ว่า
<laughs> เออ อ่า
โฟพี่อุ้มใช้สีน้ำเงินใช่
เอออย่างรอบเนี้ยเตจะเลือกสีอะไร
ตอนเนี้ยที่อยู่ใน list ของเตนะครับมีสองสีคือสีJade
อ่า อืม
Green กับสี Pink Gold ครับ
แล้วคิดว่าอะไร
แต่แอบมีสีหนึ่งที่เตด้วยความที่พอเราไม่เคย
อะไร เออ
ด้วยความที่เตบอกพี่อุ้มว่าเราอยากใช้สีแปลกใช่ไหม
อืม
เราเลยเตเลยไม่เคยใช้มือถือสีดำอะสีอะไรมานานมากแล้วอะรอบเนี้ยไอ้
อืม อืม
Jet Black ที่เป็นสีพิเศษแอบสวยดีที่มันเป็นดำล้วนทั้งขอบใช่
อ๋อเพราะว่าขอบด้านข้างมันดำ
แต่ว่าไม่เออแต่ก็ลังเลอยู่ว่าไงแต่ว่าเพราะมันจะต่างกับสีดำธรรมดาแค่นิดเดียวถูกไหมครับแต่ว่า
เออ เออ แฟนๆน้องเตก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาว่าอยากให้เตใช้สีอะไร
พี่อุ้มทุกครั้งที่มือถือออกใหม่อะเตจะชอบแบบนะถามแบบให้แฟนคลับช่วยโหวตอะแล้วสุดท้ายอะเตจะไม่เอาสีที่คนทุกคนโหวตตลอดเลยเพราะว่าเรารู้สึกว่าสีที่คนโหวตคือสีที่
เออ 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 สีแม็ก
mass <laughs> สุดท้ายอะคือแล้วแฟนคลับก็จะถามว่าอ้าวเราจะให้ช่วยทำไมอะแต่ว่าสุดท้ายเราจะเอาอีกสีหนึ่งตลอด
เออเป็นเหมือนกัน พี่ชอบให้เลือกใช่ป่ะแล้วเธอก็เลือกอันหนึ่งเพราะว่าไม่อยากให้มัน mass
แล้วสุดท้ายเราเอาอีกอันหนึ่ง แล้วโอเคเข้าใจกันเข้าใจกันครับ
เออแล้ว แล้วอยากรู้ว่าเตอะมาแบบชอบ Samsung เมื่อไหร่
จุดเริ่มต้นของการชอบ Samsung ของเตอะมีประมาณ 3 ข้อข้อแรกคือแต่ก่อนอะยุคแรกๆ
อืม
Samsung ยังไม่ mass
อ่ะ
ยุคนั้นเป็นยุคแบบโนเกียอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับสองคือเตเป็นคนชอบถ่ายรูปแล้วชอบดูอะไรสวยๆใช่ไหมแล้ว Samsung อ่ะเขาขึ้นชื่อเรื่องจอสวยมานานมากแล้วแต่ก่อนที่เขายังไม่
แรกใช่ไหมเออ เออ อืม
mass อะแต่คนจะชอบพูดว่า Samsung อะจอสวยเป็นจุดเด่นแรกๆของ
อืมอ่า
Samsung อะไรเงี้ย
อ่า
แล้วก็ดีไซน์จะแปลกๆแล้วสวยๆอะไรเงี้ยซึ่ง
อ่าเมื่อก่อนจะมีทรงแบบ
สไลด์บางๆอะไรเงี้ยเตรู้สึกว่าเตเลย
หลายอัน
choose Samsung มาตั้งแต่นั้นเลยเพราะว่าเหมือนแบบคนอื่นใช้โนเกียกันเตไม่เตจะใช้ซัมซุง
อืม ถึง หลัก10 ปีไหม
โอ้ยเตใช้ D900 อ่ะพี่เป็น slide phone อ่ะ
อุ้ยน่าจะถึง
อันนั้นคือน่าจะประมาณม2 ม3เนี่ยจำได้ม 2มั้งถ้าจำไม่ผิดก็น่าเกิน10หรือ15 ปีได้แล้ว
น่าจะถึงน่าจะถึง อ่า อ่าฮะ เกิน 15 ปีได้แล้ว
ใช่แล้วก็เตเคยใช้แม้กระทั่งแบบเหมือนไอ้ Samsung ที่เป็น Windows Mobile อ่ะ
อ๋อไอยุค
Omnia
Omnia ตอนแรกอ่า
M something อะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะแล้วก็มาเป็นคือแต่ก่อน
อ่าอ่า
Samsung จะมี Touch Wiz แบบที่เป็นลาก
อืม
gadget มาดึงดึงอะไรได้อ่ะ
เนี่ย เนี่ย
<laughs> เป็นแบบ
รู้ลึกรู้ลึกกว่าพวกเราอีกบางทีอ่ะ
ไม่แต่เตอะชอบเพราะเนี่ยอย่างที่บอกตอนแรกแบบแต่ตอนนี้จน
เออ
Samsung Mass ก็ยังใช้อยู่
อืม อืม
ใช่แต่ว่า
อ่า
จุดเริ่มต้นคือชอบเพราะว่าเป็นแบรนด์ที่แบบเราใช้แล้ว unique อะไรเงี้ยเออ
อ่าใช้แล้วรู้สึกแบบมีความแตกต่าง
ไม่ค่อยเหมือนเออไม่ค่อยมีคนใช้อะไรเงี้ย
อืมนอกจากสาย S Series แล้วชอบโฟด้วย
โฟก็ชอบครับเหมือนถ้าให้เลือก 2 อันแบบเหมือนถ้าทั้งปีที่ Samsung ออกมาก็เตก็จะมีเนี่ย
อืม
S กับ Fold ที่เตชอบที่สุดอะไรเงี้ย
อืม
แต่ว่ามันจะมีความชอบแบบ มันชอบเลือกไม่ได้พี่อุ้มหมายถึงว่าถ้าให้เลือกเครื่องหนึ่งพี่แต่พี่อุ้มเลือกได้ใช่ไหม
เออ เลือกได้พี่เลือกได้เลย
พี่อุ้มคือ Fold เลยใช่ไหม
พี่คือโฟเลย
ของเตเหมือนแบบห่างขี่ๆกันแต่ว่าสุดท้ายถ้าให้เลือกจะเลือก S
อื
เพราะ
ม
ว่าเตอะสุดท้ายแล้ว ถ่ายรูปเยอะมากแล้วพอ
อ่า
S ก็จะมีกล้องเพิ่มมาตัวหนึ่งไงก็เลยรู้สึกว่าอ่ะงั้น
แสดงว่าถ่ายรูป tele เยอะ
ใช่แต่มันมี 5x เตก็เลยอ่ะเลือืกนี่ดีกว่าอะไรเงี้ยเป็นคนชอบถ่ายซูมเพราะเตแบบเป็นคนชอบถ่ายเขาเรียกว่า
อืม อ ม เออ เออ
detail ของพวก ท้องฟ้าสถานแบบอะไรก็ตามไกลๆอะไรเงี้ยแบบ
อ่า ถ่ายคนกับถ่ายวิวชอบถ่ายอะไร
ตั้งแต่เด็กก็ชอบถ่ายวิวครับแต่ว่าด้วยงานในวงการอะไรเงี้ยมันเลยทำให้เราชอบถ่ายคนไปโดยปริยายเพราะว่าเราเจอเพื่อนมากหน้าหลายตาแล้วชอบเพื่อนเอ้ย
อืม อืม อ่า ดาราเพื่ออะไรอย่างเงี้ยอ่า
ถ่ายให้หน่อยถ่ายให้หน่อยจนเรากลายเป็นว่าเราอ่ะมาถ่ายคนมากกว่าแต่ก่อนอ่ะเราเป็นถ่ายแต่วิว
อืม แล้ว เออ แล้วช่วงหลังๆก็คือไปป้ายยาคนอื่นแล้วจ้ะ
ใช่
<chuckles>
Galaxy S เนี่ยตระกูลเนี่ยเตป้ายมา
เออ เออ
นักต่อนัก
ระวังนะคะเวลาเจอเตก็ ต้องระวังเปลี่ยนมือถือ <chuckles> เออแล้วเป็นคนชอบแบบชวนคนรอบๆแบบเปลี่ยนด้วยไหมหรือว่าเราก็เปลี่ยนอยู่คนเดียว
<laughs> แต่ไม่ได้ค่อยได้ชวนเปลี่ยนแต่ชอบขายแบบขายไปเรื่อยจนเขาแบบเฮ้ยจริงเหรอมันแบบมันก็ดีนี่หว่าแบบเขาจนเขาว้าวกับเราไปเองอะคือหมายถึงว่าไม่ได้เน้นเชียร์ให้ซื้อแต่เน้นโชว์ว่ามีอะไรแล้วเขาก็จะแบบ
อ่า เออ ก็คือป้ายยา
ใช่ป้ายยาเน้นป้ายยา
คุณเต้ป้ายยานะคะทุกคนอยากรู้อย่างหนึ่งสมมุติแบบตอนเด็กๆเลยอะเรามี gadget อะไรที่ทำให้เราแบบเริ่มเข้ามาแบบชื่นชอบพวกเทคโนโลยี
แต่ว่าน่าจะเป็นพวกมือถือนี่แหละเพราะแต่ก่อนมือถือมันมีความหลากหลายมากใช่ไหมครับเดี๋ยวแบบ
อืม อืมอืม
มันจะดีไซน์แปลกๆก็มีบางทีเป็นมือถือที่เป็นเกมบางทีเป็นมือถือที่เป็นกล้องถ่ายรูปบางทีมือถือที่เป็นเครื่องเล่นเพลงอะไรเงี้ย
อ่าฮะ อ่า
แล้วเตจะชอบแบบเตจะชอบเหมือน feel เหมือนเจมส์บอนด์ที่ชอบมีอุปกรณ์
อ๋อพกขึ้นมาปุ๊บแล้วแตกต่าง
ไฮเทคอะไรอย่างนั้นนะเป็นคนชอบอะไรอย่างนั้น ใช่ใช่ชอบชอบดูมีความเป็นแบบ
อืม
สายลับไฮเทคอะไรเงี้ย
เออทันยุคเพจเจอไหม
เตไม่ทันใช้โอ้เหมือนตอนที่ ตอนที่เพจเจอร์ดังครับเหมือนแบบพี่สาวเตที่อายุประมาณมากกว่าเต2-3
อ่า
ปีอะ
อ่า
ได้ใช้แต่เตยังไม่ได้วัยที่ใช้ก็เลยืไม่ทันอะไรเงี้ยแต่ว่าเห็นพี่สาวใช้อะไรเงี้ย
อ มอ่า เออเออเอองั้นเอางี้พี่อยากถามเตว่าสมมติแบบจะส่ง message เอาเป็นข้อความแล้วกันหาเตเด็กชายเตในวัยเด็ก
อือฮึ
หนึ่งข้อความเตอยากส่งไปว่าอะไรสั้นๆก็ได้
ก็ถ้าสมมติตอนนั้นกำลังอ่านเนี่ยสารมือถือหรือกำลังดูเว็บอ่านรีวิวอะไรก็ตามอยู่
เออ
ก็อาจจะบอกว่าแบบเอ้ยทำไปเลยมันไม่เสียเปล่าหรอกวันนี้เราได้มางานที่เราฝันตั้งแต่เด็กแล้วอะไรเงี้ยแต่ก่อนก็เราเหมือนเตไม่ได้เป็นนักแสดงอะไรเงี้ยเราก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเราจะมีโอกาสได้มางานพวกนี้ได้ยังไงจนตอนนี้แบบ
อืม เออ อืม อืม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 
ได้มาในฐานะแบบแบบตัวแทนของ Samsung เนี่ยก็รู้สึกว่าแบบถ้าย้อนมองย้อนไปเป็นความฝันที่ได้เติมเต็มเหมือนกันนะครับ
เออ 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 คือแบบถ้ามานั่งใกล้ๆเตอะแล้วเห็นแววตาเตจะรู้เลยแบบว่านี่เป็นความรู้สึกแบบดีมากอะ
ใช่ใช่ครับเพราะแต่ก่อนรู้สึกว่าแบบเตก็เสียเวลากับอะไรไปเยอะมากคือหมายถึงว่าเราอ่านชอบอ่านนู่นอ่านนี่แบบ
เออ อืม อืม
อ่านเว็บไทยจบไปอ่านเว็บฝรั่งอีก
อืม
โตๆมานี่ก็พออ่านเสร็จยังไปดูใน YouTube ต่ออีกอะไรเงี้ยคือมัน
อืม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 
เป็นคนที่พอชอบอะไรแล้วจะดูไปเรื่อยดูแบบลึกๆอะไรเงี้ย
เป็นคนอินจัด
ใช่แต่ก่อนเด็กๆเวลาซื้อมือถืออะไรจำได้มันจะมียุคที่แบบสมมติเราชอบฟังเพลงด้วยใช่ไหมครับแล้วมันก็จะมีแชร์มาว่าเอ้ยอันนี้ใช้ชิปเสียงของอะไร
อืม อ่าฮะ
Wolfson ใช้ชิปเสียงของนู่นนี่
ก็คือลงไปถึงตรงนั้นเลย
เราก็ใช่เราก็ต้องดูว่าแบบถ้าอันนี้เราอยากฟังเพลงเราต้องใช้อันนี้นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแบบชิปเสียงอัน้นี้ชิเซนเซอร์กล้องเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยแบบ
โอ อ่า
โอ้ดูแยกไปอีกว่าเดี๋ยวแต่ก่อนมันจะมีแบบเหมือนบางรุ่นเดียวกันมันจะมีข้างในไม่เหมือนกันด้วยอะไรเงี้ยบาง
เออ อืมอืมอืมมีซับย่อย
แต่ก่อน Samsung ก็จะมีแบบใช้ Snapdragon กับ Exynos ใช่ไหมครับแล้วก็จะซีเรียสก็ชอบดูอะไรเงี้ย
Exynos ใช่ ก็คือศึกษาไปเลยว่าแบบตัวนี้ใช้ชิปอะไรตัวนี้ใช้ยังไง
ใช่ ใช่ใช่ใช่อะไรอย่างเงี้ยชอบอ่านใช่ครับ
ลงลึกถึงขั้นนั้น อ่ะงั้นคำถามสุดท้ายแล้วอยากให้เตฝากอะไรเกี่ยวกับงานนี้แล้วก็ตัว S25 Ultra นิดหนึ่งก็ได้
ครับก็โอ้ยดีใจมากที่ได้มาแบบงาน Unpacked ครั้งแรกนะครับก็ตื่นเต้นมากๆ แล้วก็รู้สึกว่าS25 ที่เปิดตัวมาเนี่ยมีอะไรน่าสนใจมาก อย่างแรกก็คือแบบดีไซน์ที่แตกต่างแน่นอน
อืม
แล้วก็ได้รู้สึกว่าS25 Series อะโดยเฉพาะ S25 Ultra จากใจคนที่เล่นมือถือมาหลาย
อืม อืม
ๆ อันจริงๆอะแต่รู้สึกว่าเป็นมือถือที่ครบเครื่องที่สุดแล้วอะมันเป็นมือถือ
อ่า อืม
all rounder ที่สำหรับเตรู้สึกว่าถ้าเลือกได้หนึ่งเครื่องแต่จะเลือกเครื่องนี้
อืม อ่าพกไปใช้งาน
ใช่เพราะว่าเหมือนแบบมันเป็นเหมือนถ้าเป็นเล่นเกมแล้วมีกราฟพลังอะแต่รู้สึกว่า
อืม
S Series Ultra เนี่ย
อยู่อย่างนี้ปู
มันเต็มแทบทุกด้านเลยอะรู้สึกว่าเรามีเครื่องในเครื่องเดียวมันแบบทำได้ทุกอย่างจริงๆอะไรเงี้ยแล้ว
เออ อืม อืม
การใช้งานโดยรวมหรือแบบอะไรเงี้ยมันให้ประสบการณ์การใช้งานที่ดีมากจริงๆเลยอะ
อืมโอเคได้งั้นวันนี้ขอบคุณเตมากเลยดีใจมากที่ได้มาคุยกันใช่ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากๆครับพี่อุ้มดีใจที่ได้มาคุยกับพี่อุ้มนะครับขอบคุณมากๆครับ